The first question is from ลุมพินี X มวยไทยเจ็ดสีคำถามแรกนะครับ มาจากลุมพินี X มวยไทยเจ็ดสี อยากจะถามเสือแบล็กก่อนนะครับคำถามแรก first question you are coming off from the first loss of your one championship career how important is it for you to win this fight คำถามแรกนะครับ ถามเสือแบล็กครับ ตัวของเสือแบล็กเองเพิ่งแพ้ครั้งแรกในรายการ ONE Championship ของเรา การที่จะได้ชัยชนะในไฟต์ในวันศุกร์นี้มันมีความสำคัญมากขนาดไหนต่อตัวเสือแบล็กครับ
ก็สำหรับผมก็ชัยชนะก็สำคัญทุกไฟต์ครับ แต่ว่าไฟต์นี้ผมก็อยากจะชนะให้มากกว่าทุกๆไฟต์ครับ เพราะว่าไฟต์นี้ผมได้ขึ้นพิสูจน์ฝีมือกับยอดมวยแบบกุหลาบดำครับ
You are coming off from two losses against top competition. Is it for you to win this fight? ตัวของกุหลาบดำนะครับผมล่าสุดนั้นก็มีการแพ้ในการแข่งขันสองครั้งติดต่อกันกับนักกีฬาระดับ top top การที่จะเอาชนะครับในไฟต์นี้ การที่จะชนะในไฟต์นี้มีความสำคัญมากขนาดไหนต่อตัวกุหลาบดำครับ
อ่าในในในไฟต์นี้ก็ถือว่าเป็นไฟต์สำคัญอีกไฟต์หนึ่งครับ เพราะว่าอ่าสองไฟต์หลังก็ถือว่าทำผลงานออกมาไม่ดีก็ไฟต์นี้อยากจะทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
Okay, now we got a question from the media. เรามีคำถามนะครับจาก media นะครับผม uh, we got question from Lumpini X มวยไทยเจ็ดสีคำถามจากลุมพินี X มวยไทยเจ็ดสีครับ สามารถถามได้เลยครับ ขออภัยครับ เป็นคำถามที่ส่งเข้ามานะครับผม เป็นคำถามที่อยากจะถามตัวเสือแบล็กนะครับ What does it mean for you to be fighting a legend like Kulabdam at such a major event at one ลุมพินีคำถามนี้นะครับมาจากคุยฟงรุ่งมวยนะครับผม ก็คำถามอยากจะถามเสือแบล็กว่า การที่จะได้สู้กับตำนานอย่างกุหลาบดำในงานที่ใหญ่แบบนี้ มันมีความหมายมากแค่ไหนต่อตัวเสือแบล็กครับ
ก็มีความหมายมากครับ เพราะว่าผมได้ขึ้นไป ผมมีโอกาสได้ขึ้นไปต่อขึ้นไปชกกับกุหลาบดำในเวทีระดับโลก มันก็มีความหมายกับผมมาก ผมก็อยากโชว์ศักยภาพของผมเองให้คนในประเทศแล้วก็คนทั่วโลกได้เห็นครับว่า ผมกับกุหลาบดำจะสู้กันให้เต็มที่ครับ
ครับ สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินชัดเจนครับ
ครับ ก็ถามทั้งคู่อะเนาะอ่าต่างฝ่ายต่างมีจุดเด่นก็คือเรื่องของอาวุธหมัดอ่าผมจะถามทางทางทางอ่าเซอร์แบ็กก่อนนะครับ คิดว่านอกจากหมัดของของกุหลาบดำแล้วอะไรจะเป็นจุดแข็งของกุหลาบดำอีกครับ
ก็กุหลาบดำก็มีทั้งหมัดทั้งเตะหนักทุกลูกครับสำหรับกุหลาบดำ
อ๋อก็เพิ่มประมาณก็คือมีลูกเตะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้ถามคำถามเดียวกันครับกับทางกุหลาบดำครับนอกจากหมัดของเสือแบล็คแล้วกุหลาบดำคิดว่าเขามีจุดเด่นหรือทีเด็ดอะไรอีกครับ
อ่าจุดจุดเด่นของเสือแบล็คก็คือศอกครับศอกแล้วก็หมัดฮุกหมัดฮุกหมัดขวาครับที่อันตรายครับอ่าในมามามามันมาถึงจุดนี้แล้วผมมองว่าเสือแบล็คเป็นนักชกที่อันตรายอีกอีกท่านหนึ่งนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
Next, we got question from Nick Atkins from Bangkok Post.
Uh, this one is for Suablack. Um, obviously, it was it was a tough loss last time out with the knockout. How did you recover mentally from that? And um, what did you do to uh, put that to the back of your head and focus on this fight?
คำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อาจจะถามตัวเสือแบล็คครับก็ในครั้งที่แล้วนะครับก็อาจจะเป็นผลการแข่งขันที่ไม่ได้เป็นไปตามที่เสือแบล็คคิดไว้อยากจะถามครับมีการเตรียมตัวยังไงหรือมีการเตรียมตัวจากการแพ้ในครั้งนั้นยังไงหรือในตอนนี้ใช้พลังงานอะไรตรงนั้นมาในการเป็นจุดโฟกัสเพื่อเข้ามาต่อยในรายการวันศุกร์นี้หรือเปล่าครับ
ก็ผมเป็นก็ผมเป็นนักกีฬาครับกีฬาก็มีแพ้มีชนะมีเสียใจได้แต่มันยอมแพ้ไม่ได้ครับแล้วผมก็มีกำลังใจจากครอบครัวมีกำลังใจจากพี่น้องแฟนมวยที่ส่งกำลังใจมาให้ครับแล้วก็ลูกๆของผมที่คอยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็น้องๆที่หมู่บ้านก็ผมก็ต้องสู้เพื่อหลายๆอย่างซึ่งมันทำให้ผมยอมแพ้ไม่ได้ครับ
Uh, asking Kulabdam from Siam Sport, what makes Suablack such a dangerous opponent? What have you been preparing for? คำถามนี้นะครับเป็นคำถามจากสยามสปอร์ตอยากถามกุหลาบดำครับ อะไรครับที่ทำให้เสือแบล็กนั้นเป็นคู่ต่อสู้ที่อันตรายครับ และได้เตรียมตัวอย่างไรเพื่อที่จะรับมือกับตัวเสือแบล็กครับกุหลาบดำ
ก็ไฟต์นี้ก็เตรียมตัวมาอย่างดีครับแล้วก็พร้อมที่จะสู้กับเสือแบล็คอย่างเต็มที่ครับไม่ว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนผมก็จะคืนให้เขาในรูปแบบนั้นครับ
Next question, we got a question for Kulabdam from Main Stand. You have been in the fight game for a long time. What keeps you motivated to keep competing? ก็เป็นคำถามจาก Main Stand นะครับ อยากจะถามตัวกุหลาบดำนะครับ ตัวของกุหลาบดำเนี่ยก็อยู่ในวงการการต่อสู้มาเป็นเวลาที่นานแล้ว อะไรครับที่มันเป็นแรงผลักดันที่ยังทำให้เราต้องการที่จะแข่งขันต่อไปครับ
ก็คือที่ผมอยากสู้อยู่ทุกวันนี้ก็เพื่ออยากให้ทุกคนได้รู้ทั่วโลกได้รู้ว่ามวยไทยของเรานี่คือเป็นเบอร์หนึ่งแล้วก็เป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทย แล้วก็อยากจะสู้เพื่อครอบครัวแล้วก็ลูกน้อยอีกสองคน เพื่อที่เขาจะได้มีอนาคตที่ดีในภายภาคหน้าครับ
So um, he wants to keep fighting, and he knows that Muay Thai that uh, is the number one in Thailand. And also he also uh, what keeps him motivated is his family and his two kids.
Next, we got question from Tero Digital Media. This question is for Sir Black. If you beat Kulabdam, will you call out Kiamran Nabiti? Do you want to avenge your loss to him? คำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่อยากจะถามตัวเสือแบล็กนะครับ เป็นคำถามจาก Tero Digital Media นะครับ ถ้าในวันศุกร์นี้ตัวเสือแบล็กสามารถชนะได้รับชัยชนะในวันศุกร์นี้ ตัวของเสือแบล็กนั้นอยากจะท้าเคียมรันนาบิติอีกครั้งหนึ่งไหม ต้องการที่จะล้างแค้นกับการที่พ่ายแพ้ให้เขาในครั้งที่แล้วหรือเปล่าครับ
เรื่องนั้นผมยังไม่ได้คิดถึงจุดนั้นครับผมคิดถึงแค่ว่าผมจะทำไฟต์นี้ออกมาให้ดีที่สุดครับ
สวัสดีค่ะ จาก Tiger News นะคะ อยากถามทั้งคู่ว่ามีความกดดันมากไหมคะ เพราะว่าต้องมาชกในรายการใหญ่แห่งปี แล้วก็หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยได้แพ้มาต้องมาช่วงชิงชัยชนะในครั้งนี้ มีความกดดันมากไหมคะ ก็เริ่มที่น้องกุหลาบดำก่อนได้ค่ะ
อ่าก็ถามว่ากดดันไหมมันมันมันก็มีกดดันครับ แต่ผมจะทำหน้าที่ของผมบนเวทีให้ดีที่สุดครับ ในเมื่อได้รับโอกาสมาต่อยในรายการใหญ่แบบนี้ก็ต้องทำหน้าที่ตัวเองให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดครับ
ครับคำถามเดียวกันเลยครับ อยากจะถามเสือแบล็กครับ
ก็สำหรับผมก็ไม่ได้กดดันอะไรครับเพราะว่าก็ชกมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เจอมาหลายรูปรูปแบบแล้วก็พร้อมที่จะเผชิญอุปสรรคข้างหน้าครับก็ไม่ได้กดดันตัวเองอะไรมากมายครับ
Okay, and we wrap up for this fight. Sir Black and Kulabdam, I want to thank you so much for giving your time to joining our virtual press conference today. ก็วันนี้นะครับอยากจะขอขอบคุณทั้งเสือแบล็กและกุหลาบดำมากๆเลยนะครับ ที่เข้าร่วมในงานแถลงข่าวของเราในวันนี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ